Mini World How to Play.
How to play.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่มินิแคมป์ฝ่าฟันอุปสรรคค่ะว้าว <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันก่อนว่า บทเรียนหัวข้อหลักของเอ่อฝ่าฟันอุปสรรคนั้นคืออะไร เราไปทำความรู้จักกันก่อนค่ะไปกันเลยบทเรียนของมินิแคมป์นี้คือฝ่าฟันอุปสรรค ซึ่งเน้นไปแนวทางของการเล่นแบบ พี วี อี เป็นหลัก ในเกมประเภทนี้ ผู้เล่นจะต้องเล่นบทบาทของผู้รุกราน คือพยายามเอาชนะศัตรูที่เป็น monster และผ่านด่านไปเรื่อยๆโดยใช้อาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ และเอาชนะบอสตัวสุดท้ายเพื่อชนะเกม ซึ่งจะต้องเป็นเกมแบบเออเล่นคนเดียว หรือเกม co-op ที่เป็นแบบเออช่วยเหลือกันต่อสู้กับเหล่า monster โดยจำเป็นต้องออกแบบตัวฉาก รูปแบบ monster และอาวุธอย่างเหมาะสม แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับธีมของเกมก่อนว่าคืออะไรสำหรับธีมของเกมนั้นคือการออกแบบประเภทของเกมให้เป็นรูปแบบเฉพาะ เช่น บทเรียนในครั้งนี้คือ การเอาชนะ ตอนนี้เรามีเป้าหมายของเกมแล้ว แต่เรายังไม่มีรูปแบบของตัวฉากหรืออาวุธของเกมของเรา ซึ่งนั่นคือธีมที่เราจะต้องหาว่าเราอยากจะสร้างให้เกมของเรานั้นตัวฉากออกมารูปแบบอย่างไร ยกตัวอย่างอย่างเช่น การเอาชนะเป้าหมายที่เป็น monster คิดได้ง่ายๆเลยว่าควรเหมาะสมกับธีมเกมอย่างเกมซอมบี้ อืม ซึ่งเราได้ธีมของเกมซอมบี้แล้ว มาคิดต่อว่าส่วนมากซอมบี้อยู่ที่ไหนล่ะ อ่ะคำตอบคือห้องแลบหรือในเมืองอ่ะคราวนี้เรามาถึงขั้นตอนสำหรับการหารูปแบบของ ตัวฉากกันบ้างว่า เราจะหาได้จากที่ไหนบ้างล่ะสำหรับนักสร้างเกมเริ่มต้น มันยากมากที่จะคิดรูปแบบขึ้นมาเองเลย ดังนั้น เราจะต้องหาผลงานของคนอื่นดูก่อน โดยเข้าไปที่ Google และค้นหาใน Google ว่าเมืองร้าง และก็จะพบตัวอย่างมากมายที่เราสามารถดูเอ่อเป็นตัวอย่างเอ่อได้นะว่าเมืองร้างอยู่อย่างไร และเราจะนำมาดัดแปลงเป็นผลงานของเราในเกมได้อย่างไรดี เมื่อเราได้ธีมของตัวเกมแล้ว คราวนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการวางแผนกันเอ่อกันดีกว่าว่าก่อนเริ่มสร้างพี่ควีนเริ่มจากอะไรก่อน โดยการสร้างเกมของพี่ควีน พี่ควีนได้แบ่งหัวข้อไว้ดังนี้ หนึ่ง หาธีมของเกมให้ได้ก่อน สอง หาตัวฉาก สาม การจัดเรียงฉากที่เราได้หามา และ สี่ เริ่มสร้างตัวฉากกันให้เสร็จสิ้น ห้า สร้างโมเดล และสุดท้ายคือ การทำระบบของเกม นี่คือการสร้างเกมในบทเรียนครั้งนี้ของพี่ควีน สำหรับวันนี้ พี่ควีนและพี่ออมและคุณโคต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันเอ่อเสาร์หรือวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้าเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีสำหรับวันนี้ See you next time. มามามาบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนค่ะ
บ๊ายบายครับ
เดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดิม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  บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เบ้บ๊ายบายเบ้เบ้ บ๊ายบายมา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  มามามาเริ่มแจกคอร์สอีกคอร์สหนึ่งเดี๋ยวไปเอาในดิสนะ เริ่มแจกคอร์สอีกคอร์สหนึ่งเดี๋ยวเอาไปเอาในดิสนะข้อฝากพิมพ์ช่องออนดิสให้ด้วย
เราจะ
บ๊ายบา
พิมพ์แล้วพิมพ์ตลอด
ย
บ๊ายบาย